จากอังกฤษ
สบายดี ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ซองน้อง Oulongxan เด้อ
มื้อนี้
มื้อนี้มานำไทเกอร์ไทเกอร์ โอ้ยเนาะเออเออสบายดีดีไหม
มื้อนี้มาเก็บผักเก็บ
สวัสดี
เออ
หอย
สบายดีอะ
สบายดี
มื้อนี้ เบอร์ดี้อ้าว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  มื้อนี้มาเด้อไอ
เก็บผักเก็บหอย
เก็บผักเก็บห้อยมื้อนี้ส่วนไทเอามาพี่มาพี่มาพี่
ก็เซ่เลยเมื่อกี้น่ะ
มาเก็บผักกลางนาก่อนไหมเก็บผักนอกก่อนไหม มื้อนี้สิพาไทเกอร์กับเบอร์ดี้ มาเฮียนหูวิถีชีวิตเนาะ ฮูเก็บผักอยู่อ่ะ
ไอ้ของไอ้ชื่อว่าไอ้ชื่อว่ามาน่ะขึ้นบักดีๆเอ้ยขึ้นกับฮอตเข่งฟ้า
ฮะ แค่ ไป ดองเบิ่งเด้อทุกคนเด้อเมื่อวานเมื่อนั้นน้องอู้มาเก็บอยู่
ไอ้ของย่างกับขึ้นเออ
ฮะ เออเบิ่งเด้อ
ก็ยัง
มีผักอยู่บ่ อืมกำลังใหญ่ โอ้โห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 
เด้อ
นี่
ตอนนั้นตอนนั้นแหละไอ้บอกเกอร์ว่าห้ามแซงห้ามแซงจิตตกคณะละและอันและและตอนทางโค้งบอกเกอร์แซงไอ้ปุ้งตกคณะเลย
โอ้ แท้ ไป
ตกคณะบ่พอตกคณะบ่พอแม่ก็พาก็ขี่รถลมอีกเนาะ
เก็บผักก่อนมานี่ แท้เกิด
ตอนบ่มีเพิ่นไปเฮียนลูกแม่ตู้หันเต็มเฮือนเลยวะ
อันเด้อ
ลูกเข้ามาตู้หันเต็มเฮือนเลยวะตอนตอนยังน้อยๆน่ะ
อืม ไอ้คำก็ยังน้อยๆไอ้คำก็ยัง ตะกี้ตอนนั้นไอ้คำออกไปอยู่ทางแบงไอ้คำซ้ำ ไอ้คำน้อยก็เบอร์ดี้นี่อีก
บอดี้เนี่ยก่อนสิ
เด้อทุกคนเด้อ เก็บก่อน งูเก็บอยู่อ่ะนี่
ไอ้บ่ฮู้ว่าผักอันเป็นผักอะไร
ผักนอกไงนี่นะ
ก็หูก็
ไอ้ฮู้แต่ผักสลัด ผัก
นี่เก็บผักอันนี้เดี๋ยวผักนอกเบิ่งเอาเด้อ ไปละ
ต้อง
บัดเมย์บอกว่าไทเกอร์เอ้ยเบอร์ดี้เอ้ยมาเก็บผักเธอแม่กินได้จังหูจะไว้เดี๋ยวแม่เท่าแล้วแม่เก็บบ่ได้ไทเกอร์ก็ต้องมาเก็บเพื่อแม่กินเข้าใจบ่
ไอ้คำ
แล้วข้าม
ไอ้ไอ้บ่มักกินผักอันเดียวไอ้มักกินแต่สลัด
กินผักแม่ดีต่อ
ก็มักกินผักอันนี้แหละ
ตัว แท้
ไอ้ไปโรงเรียนไอ้ไปโรงเรียนมื้อนี้หมู่ก็เอาเจ้าไปไอ้ก็เอาเจ้าไป
ผักอันนี้มันแซ่บ
แท้แล้วกินกับวันเด้อ กับเจียว
ไอ้กินซีน
เอา อันนี้เอาไว้ใส่อันนั้น
หมู่ไอ้แห้งเอาเจ้าไปทุกมื้อ
แท้
นี่กินน้ำกันบักแซ่บๆ
แล้วข้ามก็มักกินเจ๊
เจียวอันเด้อ
แล้วข้าม
เก็บอันเดียวบ่ฮู้ หมู่ไอ้มักเอาเจ้าซื้อผัก
อืม
แต่หมู่ไอ้มักว่ากินหมดเด้อบ่กินบ่หมดแล้วบ่เอา มื้ออื่นบ่เอามาแล้วเด้อ
อืม ป้าซอเบิ่งผักก่อนเด้อ ซอเบิ่งผักก่อน เก็บเด้
หมู่ไอ้บักอันนั้นมันมักมันเตี้ย ไอ้ซามันผักอันนี้บ่
เออแม่นแหละเก็บไหมเก็บเป็นบ่หัน
เก็บหน่อยเด้
บ่มีมี
ก็อย่า ต้องดึงดึงเอา
ดึงออกก็ขาด ดึงออกก็สิขาดนี่ อืม
เด็ดแล้วนี่
เออ
มีตะเกียคนเดียว
เอาเสื้อเลยวันนี้นะ
อืมตัวนี้
ไอ้ค่ะมีตะเกียคนเดียวนั่งกินโชมอยู่นี่แหละ
เออ เก้อหันบกเก็บผักเสียคำนั่งกินส้มเซ้ยเนาะ
นี่อันนี้แห้งก็เนี่ยไอ้คำ
อืม ตอนบักอายเกินไอ้คำไปเรียนหนังสืออยู่เวียง ปีหนึ่งไปเบิ่งรูปไหม ตอนตอนบักอายซ้ำอันออโต้อะไรไปหาไปประกาศไอ้คำนะเห็นบ่
อืม
อยู่เฮือนถ้าได้รูปนะ มา เก็บผักบัดนี้นะ
แล้วค่ะเมื่อกี้ก็เอ็ดอันเดียว
ฮะ
เมื่อกี้ก็เอ็ดอันเดียว
เฮ็ดอันเด้อ โอ้
พอมากวนก็ก็เตะเข้าเลย
ป้าเก่งแท้ มีหมู่อยู่บ่เก้ออยู่โรงเรียน
นี่
ซื้อว่าแล้วเด้อ
นี่มาเสี่ยว
ซื้อฟาง
ฮะ
ซื้อฟางดีใจ จังล่ะ
เซ็งล่อ
เก้า
ซื้ออะไรอีก
ไอ้กูว่าบักเกอร์ว่าตอนนั้นมันว่าว่าไอ้ ไอ้เราไอ้แค่ว่าเกอร์มูเกอร์ มันก็มีมูของเกอร์ว่าว่ามีมูซื้ออันเดอร์โซเชียล
เสี่ยว บักเกอร์
มีมูคนไม่ซื้อ คนใจ
บักดวงล่อดิสนะ
บอกโหมัน ซื้ออะไร
เอาตะกี้
ก็ก็ซาซาลีตัวเกอร์เราตลอดซาลีซาลีอันนี้มูเกอร์และซาลีอะไรวะเธอ อ่ะมันก็ปอหนึ่งแล้วดิ ปอหนึ่งละ
เกอร์คือบุขึ้นปหนึ่ง
อายุพอ
หน้าฝุ่น
เดือนเดือนที่วันที่เจ็ดคอยคอยมันเกิดบักเกอร์คอยอายุพอ ไอ้คำก็ได้ได้ไก่ซ้ำเด้อ
ฮะ
เบิ่งแม่ นี่
เจ็บขาเด้อ
ไอ้คำก็เก็บสวย
เจ็บใช่ไหม
ไอ้พวกไอ้พวกเก็บน่ะ นี่ อยากเอามีดปาดนะ นี่อมอมเกะอมเกะ ไอ้ดิมือคือกับต้องเก็บเกือบบุกคือกับเก็บ ไอ้คำติ๊กต็อกไอคนเบิ้งบักไลล่าแต่ตอนนี้มันเป็นอันใดบ่ฮู้อยู่ๆให้เอาข้องโพไออยู่ๆมันกระเบน
เนี่ยบักอายเป็นเด็กน้อย
ไอเอาข้องโพไออายุบักไลล่า
อายุไล่ก็จริงแต่ว่าบักอายลินเลยสัน บักอายถ่ายรูปตัวเองลง
เอ้ยคำมีตัวเรื่องคนเบิ่งไอแปดแปดอันนั้น
แปดพัน
ป้าลายแท้
มีคนเบิ้งเกอร์ เก้าคน
ป้าลายขนาดนั้น
วาดก็ไกล คนเบิ่งก็ไกลอีก
ทำเด้อ
ยังให้แล้วล่ะ
รู้ไหมทุกคน
ละไอ้แพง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 เอาเกอร์ละเกอร์กระเฮ็ด โอ้ยคำโดดตะกูงาม ฮะ
มานี่สไลเดอร์เอาแม่
สไลเดอร์เอาน่ะ คักคัก คักบนเลย
สไลเดอร์ตัวนี้เลยนะคักบังเกอร์แม่
อืม
แม่
มันกินไล่เลย
ยังเป็นหมู่กันอยู่อ่ะ
เป็น
มานี่สไลเดอร์ไหน
บอกแคนนอนแม่อย่ากินหลายว่ะสิ
บอกมัน
อืม
บังเกอร์แม่
ฮะ
บังเกอร์
ป้าไม่ให้เดินนั้น
ก็เป็นอันเดียวกับพวกก็ตกของเลย นี่บังเกอร์นี่นะ
ไอ้คำไอ้คำเคยกินหญ้าตัวที่มันกินได้บ่
อืม เคย
หญ้าอันเดียว
หญ้าควายฮะนี่ทุกคน พอดีงามขนาดผักนะ
ไอ้นี่บ้างแม่
ไอ้เคยกินหญ้าขวยเกลือเดียว
ไอ้นี่มาลิเจอร์เลยนะก็
บูมีคู่มานำทุกคนเลยเอาเบอร์ดี้กับไทเกอร์มานำ
อันนี้ว่าหญ้าขวย
โบแมน คือซื้อแต่โบแมน
เดี๋ยวคำจักปี
สิพาอันเบอร์ดี้ไปงมห้อยเด้
ได้คำจักปีละ
มัน
เอาดาวไอ้คำจักปี
สเปด
ป้าผู้เดียวคือฮู
ก็ห้าปี ดาวก็มีห้า
สาวแปดนี่ไล่บ่
หลาย
ไอ ไอบิ๊กสาวปี กิ๊กกิ๊กมันบ่มาที่ วันเกิดวันที่สามสิบสี่ไลไอโฟนแล้วกลับมาอีเบบ่ซื้อ ตอนวันเกิดมันมีคนโอนให้วันบักลายสามแสนหุ่น
แค่
อืม
ไอ้ข้าวยังบ่มีเด้อไอ้กิ๊กซ้ำ
กิ๊กเบิ่ง
นี่ทุกคนป้า โคตรหลายเลยมองนี้นะ
โคตรหลายกระห้วย
อืม ไม่
อู้ไอ้คำโคตรเงอนี่
อืม เนาะเออ
มีแต่ผักเยอะๆนะเนาะ
อืม รู้ไหม
ก็มีผักน้อยสักอัน
ไอ้คำไอ้มีห้องส่วนตัวแล้วเด้บักงาม
แค่ พูดเลยเธอ
อีเด้
อืมค่ะขนาดทุกคนมองไหม
ไอ้ต่อเลยต่อต่อต่ออันนี้
สตรอเบอรี่
ก็ห้อง ก็ก็ห้องก็ห้องวันเด้อบ่เห็น ไอ้บ่เห็นก็จีห้องไอ้มากินซ้ำ
อ๋อกำลังงาม
บักเกอร์บักบักเกอร์ห้องไอ้มากินสตรอเบอรี่กลับมาเลือลูกเดียวมันงับเลย
เอาไหม
มันไม่ได้ห้องซ้ำ
ก็ขับรถตามไอ้ดีอยู่
เอาไหม ความว่างาม
เยอะ
หมักเยอะเว้ย อืม อืม
โอ้ย
อืม เก็บบุดเดียวนึง
เก็บแป๊บเดียวก็เต็มแล้ว
ไปเก็บผักอยู่เหือนเสื้อได้จังแซ่บเก็บกินหลายผักปนกัน
ไอ้คำจุน ยังยังตังอยู่เลยไอ้เฮ็ดนะ
เอาผักเอานั่นมา เอากระต้ามาให้คำ
ไอ้เอาที่เป็นยังไง
ไอ้ขับรถแต่ง
แค่คำไอ้กลัวบักเกอร์บักเกอร์ออกมา ไอ้นี่ท่าก็แน่ทำเยียวอยู่
อืม
นี่แต่ตุ่น
ตอนลากรถทันแหละเนาะ
อีกแล้ว เออต้องลากรถ
แม่ดินี่ยิงเกิบเอาเกิบมาเป็นรถ
แม่ โอ้ไม่ได้เอาเกิดมา
เอาเกิบมาเป็นรถยนต์นี่นะ
เก็บผัก จะทำยุ่งเหียนไอ้ค่ายมักโมเอ้ย
แม่ว่ะ
อืม โตเพิ่นปอกให้หันอันหนึ่งสิบอันเอออันหนึ่งอัน อันหนึ่งละพัน อันหนึ่งพันหนึ่ง โตเพิ่นฟาดคือน่ะ
อืม
แล้วเป็นหน่วยเขาเดือกับบ่ฮู้สิบสิบ่ เป็นหน่วยนะ ลูกซ้ำนี่นะสิบนะไอ้คำ
อืม
เอามามาแกใส่
เอา เวลาไปโรงเรียนอ้ายเอากินข้าวแบบซื้อกินหรือว่าอัน ซื้อกินหรือว่าอันนั้น
เอาไปซื้อ
ซื้อกินหรือว่าแม่เอาข้าวเหอะ
เอาเหอะ
แล้วห้องกินเนี่ยจัน
จู
ของกิน
ไทเกอร์กันไปซื้อกินว่ะ
ก็ซื้ออยู่ของเฮียน
ซื้ออะไรกิน
ฮันดอกซีน
ด็อก
ก็ติดฮันดอกเค้ง
แค่
เออเนาะ
ให้มักสปาเกตตี้
แซ่บเนาะ
วันนี้ก็คิดเราไปซื้อสปาเกตตี้มากินดู
บอกสปาเกตตี้กะอัน
บ่อร่อย
ปล่อยก็ดีกับบ่อร่อย นี่ หลายแฮงทุกคน เอ็ดดี้เตะกะเอ็ดดี้เตะอีกน่ะ แค่นั่งกะเตะ
บอกคณะบริเต
แค่นั่งเป็นนักฮับเนาะคือเนาะ
แค่นั้นแค่นั้นไปเตะละ ถึกใบแดงไล่ออกเลยแหละ ถึกใบแดงไล่ออกละ เพราะว่า
กวนเก้อให้เด้อสิวะ อย่าไปจับเด้ออย่าไปจับของไอ้คำเด้ ไอ้คำเก็บผักอยู่นี่อย่าเอามือมาใส่
ไปขี้สั่งเลยเด้อก็
นี่ พอดีงาม รู้ไหม ความพักนอกงาม เราต้องซอกเอาอัน เอาอันนี้มัน นี่
กระดูกแห้ง กระดูกแห้งก็ห้วย ไอ้คำใกล้ที่เต็มกระตาแล้วอะ
อืม
เตรียมกระแตให้เขา
มันบอก ไอ้คำอยากกินมะเกียง
มือเลยดิ
เอา เอามาขึ้นไปดินน่ะตัวเมียว
อืม มึงหอย ไป บอบได้เอานี่เลย ไป
ไปมือ
บอย่างมาทางนี้ก่อน ย่างมาทางนี้ก่อน
หอมบัว
ซอกเก็บผักก่อน กินบ่ได้อันนี้นะ
ก็เอามากอันนี้มาต้มกินเลย
เบิ่งเด้อฟ้าไว้อย่าฟ้าข้ามไปเด้อ มีหอยบ่นี่ แถวนี้เราปีโคตรหลาย
ทางนี้นะ
อืม
ก็นั่นแหละไอ้มาซ่อน
นี่ทุกคน น้องอูเก็บผักได้
ก็นั่นแหละ
ประมาณซ้ำนี้
ประกัดอยู่
แต่ว่าจะเอาซ้ำนี้แหละเพราะว่าจะไปเก็บผักอยู่เฮือนใส่อีก
นี่มันตรงตรงตรงนี้
เดี๋ยว
เราจะขึ้นไปต้นไม้นะคะ
อย่าขึ้นนะคะ อย่าตกนะ ไปเดินต่อ เราจะพาคุณไปเก็บหอยนะคะ
นะคะ
เดี๋ยวซอก
มันมีทางลัดก็มาทางนี้แหละ อันแรกไปเดินบานเลย
นี่ ผักอันนี้ก็กินได้เนาะเดี๋ยวเก็บก่อนนี่ผักผักอัน
ผักอีเลิศ
บอ ผักอันกูดแดงนี่
เนี่ยเจอนี่อันนี้ได้เขาเอาไว้เอาตัวเจียนะ
เออแมนแมนไป รอดเด้อรอดเด้อ
เพราะไอ้ก็ยังเคยเอาอันนี้แหละเอาไปเอาตัวเจียนะ
อืม
นี่เจ้า
นี่มองดังเจียเขาเอิ้น มองเจียอู้แถวนี้ก็พักบักหลายพุ่นน่ะ แถวนี้พักหลายแหงพุ่น
ตัวเจียมันบ่เห็นว่ามันค่อยเล่นมา
อืมมันมากลางคืนเด้ว่าหลายแท้วะรู้ไหม อ่าแมนหมดเลย เก็บพักก่อนเก็บพักก่อน อ้าโคตรหลายเลยแถวนี้นะ
โอ้สไลเดอร์
แสดงว่าคนมาบ่ฮอดอ่ะไอเนาะ
อืม
เขาเจ้ามาเขาเจ้าเก็บไปแถวหันละเมื่อเนาะ
อืม
ไม่
ถ้าเขาบ่ได้มานี่เสียดายสุดเนาะ
อืม ไล่แค่ไล่เราไหม
อยากกินสไลเดอร์
เป็นหนึ่งได้เลย
ที่แม่
ยุงว่ะ
อืม
ยุงเลยตัวนั้น
ตัวยุงต้มตัวอันนั้นพอ
นี่ อ้าโคตรหลายเลย
มันฟักบ่
ที่ไปซอดมันเป็นไฟฟ้า
คนอยากกินตัวเจีย
เพราะไอ้ก็เคยเอาไปใส่อยู่นาก็ จับมันให้ไปเลย
โอ้โคตรหลายเลยอันนี้แม่นหมดเองอยู่พื้นนี่
เออก็จับมาถึง
ไปที่สไลเดอร์ก่อน
ไอ้คำนี่นี่นะดอกเยอะนะ
ฮะ
ไล่ๆอีกดอกเยอะ
เก็บเฮ้ยคำไหม
แล้วคำเคยกินหอมบัวบ่
เคยแท้ โคตรหลายเลย
กูตื้อไปเลย คิดว่าตุ๊กปิง
ไอ้คำไอ้คำยังไม่เคยกินอันเดอ
บ่เคยกินนะ
สลัด สลัดเคยกินอยู่อ่ะ เคยกินอยู่ว่าสลัดนะ
เฮ้ย
บ่บ่เคยกินอันเดอ
บ่เคยกินอย่าง
ไอ้บ่เคยกินตบปิ่ง
เออก็บ่เคยกินอันนั้นก็ได้ ปิ้งทะเลกินได้ได้อาย
เออแซ่บก็
คนใด
ไอ้คำก็เคยกิน
ปิงทะเลแซ่บ
บ่เคยกินแต่เขาว่ากินได้ว่าซั่น
กระตักกระตัก
เอ๊ะไอ้คำก็ยังอยากลองอยากอยากลองกินบ่
เอออยากลองเบิ่งดู
ก็ไปทะเลเอ้ย เราขับบิงเอ้ย
เอาก็ เขาบ่มีเหือเขาสิไปใด แถมบ่มีอัน อันหนึ่ง
อันพายเรือ
บ่แม่น
เครื่องจักร
เอ๊ะ
อันเดอร์ก็
ออกซิเจน
ออกซิเจนอยู่ซื่อ
เอาเข้ากะเข้ากะอมท่อดูดทันเดเนาะไอ้คำเนาะ
อืม
ถ้าเข้ากับพายอันนั้นเสื้อทางในไอ้คำ
เอานั่นออก
เอาอันใด
เอาอัน เอาเฟืองอันนี้
ก็คำว่าบ่
อืม
ว่าที่แต่นก็คือเชื่อไม้ได้หลายแท้
อืม
แต่ไอ้นี่ไม้ก็อยู่เฮือนก็กระกล่องอันยะแบบนั้นเลย แท้ เฮือนก็กล่องอันยะแบบนี้แต่ว่าของเก็น้อย
ไอเต็มเลย
ไปไปนี่
ตีนเปื้อนมัดอันนี้เนาะ
อืมไปได้บ่
รถเกือบเอาก่อน
เออระวังเหยียบน้ำได้ใส่เกิบใส่เกิบ
เอาไอ้คำเอาไอ้ตัวไอ้ตอนจากปี
เสาหก
คือสองปีละ
เออ
ก็ย่างไป
ได้บ่
ก็ย่างไปนำไม้
เออย่างไปน้ำไม้เด้อค่อยๆเด้อ
จะตกไหมเกอร์
โอ้น้ำน้ำอย่าไปจับเด้อ ถึงเป็นน้ำเลย
จับบนบ่มีน้ำ
ไป
มันมืดนะ ยังบ่ได้เอ็นตัวตกละ
เออ
นี่ไว้ไว้ไว้ เดี๋ยวก็
ได้บ่
จะพาไอ้ไปจะได้จะดึงไอ้ลมจะไอ้ตก
เอ็ดตีนเปื้อนซะ
อยากให้ตีนเปื้อนอยู่บ่น่ะ
ไปไป ไปล้างตีนก็ได้
เอาอย่าดึงแข้งอายไป
ได้บ่ได้บ่ บ่เดี๋ยวเด้ออยู่นี่เด้ออยู่นี่เด้อเอาเก้อ จะไปเฮ็ดอันนั้นแม่ เกือบขาเอาบ่ได้ได้ นี่ไอ้คำว่าละ
โอ้ยเกอร์มาทางนี้นะเกอร์
เหยียบน้ำเหยียบน้ำฮะน่ะ มามาไอ้คำเอาไอ้คำเอาบ่เดียว
คือไอ้คำได้พูดง่าย
นี่บ่เดียวเด้อบ่เดียวเด้อไอ้คำเอาเด้อ ไอ้มาจับกล้องไอ้คำก่อน อ่ะถ้าไอ้คำกับนั่นเด้อเออ
นี่เด้อ
นี่เด้อไทเกอร์กำลังสิข้ามน้ำเด้อ เอาก็ มาเด้อมาเด้อจับจับแค่ไอ้คำดีๆ
ในขนาดไอ้ยังบ่เปื้อนเลย
เออไทเกอร์อย่างน้อย
นี่ไปด้านพุ่นได้ง่ายนะ
ไป
ไปด้านพุ่นได้ง่าย
โอ้ผักกุ้มเริ่มเป็นแล้วเนาะไอเนาะ
อืม
ผักกุ้มบุแม่นยวนนั่นเป็นแล้วว่ะ
บ่ฮู้
อู้เนี่ยบุไม่อายมันเยี่ยมบางนี้บางนี้บางนี้ บุไม่ทุกคนพักนะ
เลย
ผักบอนน้ำ ผักห้วยเอาไปใส่อีกโอ้ ผักกุ้มเริ่มเป็นแล้วอ่ะนี่ เดี๋ยวมื้อหน้ามาเก็บผักกุ้มก่อน กุ้มเริ่มออกอ่ะ
ไอ้คำมาด้านนี้ได้ง่าย
นี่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 มาเพิ่งนี่ไอ้ นี่ผักแบบนี้เลยไปซุปแซ่บนะเห็นไหม
ก็จะจับไอ้มือก็เปื้อนก็จับไอ้บัดเดียวเปื้อนเลย
เนี่ย
ไอ้คำว่าก็จับบัดเดียวไอ้เปื้อนเลย
เออวันนี้เขาไปอาบน้ำเอาไป นี่ไอ้เอาเพิ่งอีกนี่นี่นี่ นี่ ตรงไหมทุกคน
เต็มเลย
ไปเดี๋ยวยาพี่เด้อ
เนี่ยทางลัดไหนคำเนี่ย
พากับแม่เก็บห้อยกับแม่
ไปเดินบานคุณเลย
นี่เราบอบอลเก็บห้อยนะต้องเด้อ
พี่เก็บหน่อย
เออนี่นี่นี่บนนี้แหละเอามา มาซ่อนปากกัดอยู่นี่แหละ
ว้าวอายบ่ไม่อายพักบักบอลน้ำอ่ะนี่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 
แม่ไอ้พามาซ่อนปากกัดอยู่นี่แหละ
เด้อ เอากล้องเอากล้องมานี่
แม่ไอ้พาพามาซ่อนปากกัดอยู่นี่แหละ
เอาไปซุป อืมไป นี่เหรออู้คือว่ามีคนมา มีคนมางมห้อยละ
เอาสิมางมห้อยอยู่นี่
ไปย่างขึ้นไปเถอะไปไอ้คำสภาไปงมพวกเราเธอไป
ไป
ไปย่างขึ้น
ดีมันเป็นแบบนี้นะ ก็ที่ล้างตีน
ฮะ
ก็ที่ล้างตีน
ไปล้างพุ่นเอาไป
แล้วก็ดู
ล้างพี่นะ
ฮะ
พูดพูดพูดพี่พี่ไอ้เอาพี่พี่ ไปล้างพี่ ทางลัดเดี๋ยวเข้ามาพี่ ป้ามีคนมางมก้อนเฮาละ
เอาไอ้คำว่าชิมางมอยู่นี่
ขึ้นทองนี่อะค่ะมาสิงมแต่ว่าน้ำขุ่นหมดละ
เข้ามางมพื้นนี่มันบอก
เออ
เมื่อกี้อิดนี่
อืม นี่ เห็นอีกละ
ไอ้คำจะไม่ไอ้ไปเตะ
นี่เด้อเบิ่งเด้อ
ไอ้คำจะไม่ไอ้ไปเตะบานเลย
เออบ่เดียวเอานี้ก่อนอู้พักมึงเลย อืม นี่อีก อันนี้เป็นห่ำมันเด้อ ห่ำพัก นี่ ห่ำพักบอลน้ำ นี่
เอาอันนี้บ่เป็นมานี่นะ
เป็น
เอาไหม
แต่มันน้อยโพด
ไอเด็ดบ่
บอบอบเด็กก็ได้มันน้อยโพด
มันน้อยไป
อืม นี่อันนี้เป็นผัก ผักกูดแดง นี่เก็บไปซุปเซอร์เนี่ยละน้อยเนี่ยละน้อยผักแซ่บ
บ้านนี้ที่เขาแม่ล้างตีนด้วยสิ
เออพี่กับแม่มาซอกกันไหม โอ้ผักกูดแดงนี่นี่นี่โอ้ผักบอลน้ำผักบอลน้ำโอ้ผักอันนี้นี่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  ทุกคน นี่ผักบอลน้ำถ้าผักที่แท้ผักบอลน้ำจะเป็นอันนี้
อ้าวมันมันบ่เจ็บมือว่ะตอนหักมันบ่ปักมือว่ะ
บอ มันยังอ่อนแล้วมันบ่ได้เป็นน้ำลาย
อันนี้ค่อยปักมือ
นี่ ทุกคน
ไอ้คำอันนี้ค่อยปักมือ
เก็บผักสุก อืมนี่อันนี้มัน ผักกูดแดงเห็นบ่
ปักมือ
มันเริ่มป่งอะไรนี่ จังน้อยเดี๋ยวแห้งปุ้ยป่งไล่อันนี้ นี่เก็บไปซุป
คำแซ่บอยู่ว่ะฮักอันนี้นะ
แซ่บแท้ นี่ เดี๋ยวคำซีซุปแล้วคำซีแบ่งมาเฮอเด้อ
อืม
คำซีซุปอู้
เอามาเพื่อนนี่ไอ้อยากลองกิน
มึงไหม ผักอันนี้มื้อหน้าเอาไปขันน้ำสาร หาไปเก็บผักอันนี้
ให้คำให้คำเห็นให้คำเพิ่นพักอันนี้อีกก็เอาเฮออายเดี๋ยวไอ้อยากลองเด็ด
ผักกุ้ม เออ นี่
อยากลองสีส้มว่ะ
นี่
เห็นวันหลังเลยสีแล้วเลย
กำลังไล่ เก็บใส่แนวละเล็กเนี่ยอู้
โอ้ป่าบักเลยได้
ผัก ผักกุ้มไล่ไล่ไอาย พูน่ะไอายเบิ่งผักบอลน้ำอยู่พูน่ะเออผักกูดแดงอยู่กลางพูน่ะ บ่รู้ไอ้คำสิไปใดบ่ว้ายบ่ได้ พูน่ะ
กดเลยคือไอ้ไปเอาบ่
บ่บ่บ่เจ้าสิล่มลงป้าอาย ผักอันนี้บักไล่ ผักกุ้มนี่นะ เก็บเมื่อแซ่บ่เนาะ อืมกำลังอ่อน บ่บ่ได้เก็บซะ
เลือกขึ้นหูบ่ได้ละ
ผักกุ้มกำลังอ่อนอาย อายเคยกินผักอันนี้บ่ผักกุ้ม เคยแท้นะแม่อายก็ต้องเฮ็ดให้กิน ไป
ไปล้างตีน
อืม
มันบอก
ฟ้าก่อนแม่ฟ้าก่อนแม่
ไปงมห้อย
งมห้อย เดี๋ยวเด้อ ไปงมห้อย
ไปงมห้อยมา
เอองมห้อย
นี่ไปงมห้อยเด้อ
อืม ผักกุ้มกำลังออก
โอเค เด้อเดี๋ยวตบเปือนไหน
ผักกุ้มกำลังออก
จักน้อยไอ้จะไปเตะหมาละ
แม่
ไอ้ล้างตีนอยู่นี่แม่ แม่ล้างตีนแม่ ไม่มีตีนไม่มีปิงบ่
คือมีคนมาอัน มาโทษน้ำเหมือนอายเนาะ
อืม
น้ำคุ้นคุณ
นี่แล้วข้ามพักอันนี้เป็นบ่
อืม
เอาไหม
เด็ดไหม งูเด็ดบ่
เยอะสุดๆเลย
อืม บ่ได้อันนี้นี่นี่
ว่านี่มันสิ
มาเลย
ล่มแท้ป่าเด้อ
เอา
ลมเฉย
อืม
เอาไว้คำบ้านนี้ไปงมห้อยอยู่เสือ
ไม่ได้เลยนะ
นี่นี่เด้เด้งอและเด้เดี๋ยวเก็บผักอันนี้เหมือนแซ่ก่อน
มันจะมางมวะ
อืม
นี่มาบ่งมหอย
หือ
นะครับอันนี้กำลังโก้ง
เอออันนี้เป็นอันนี้นะนี่นี่นี่ ตัวนี้เป็นตัวนี้นี่ หืมอายไปเตะบ้านนะ
อืม
เดี๋ยวบงกันเด้อเก็บผักอันนี้มาเพิ่ม
จากน้อยเข้าสีเสาละ
อืม
คือคำเลี้ยงคำแม่
นี่ อู้นี่แม่นหมดนี่อาย นี่ เดี๋ยวนี้ ตัวนี้ตัวนี้ อ๋อแม่นผักหมดทุกคน
อันนี้แหละ ตอนมันโก้งโก้งโก้งเลยนี่แหละ
อืม
มันเป็นยอดน้อยๆนะแล้วแล้วเอาไปเก็บกินแต่ตัวนี้นะมันเป็นอย่างนี้ ข้ามก็จับไม้มาพอมันคือยาลม
แค่ โอ้คนมาเก็บเมื่อละห้อยเฮานี่ นี่ แม่นเมื่อละนี่นะ
โอ้มาเอาเร็วเนาะ
เออ อ้าอย่า นี่
นี่หอยตีนเข้ามาเอา
อืมบ่แม่นหมดเลย ป้าเฮาสิข้ามน้ำทางนี้ค่ะเด้อไปเดี๋ยวไอ้คำบ่เด้อเด้อ
นี่นี่บนนี้นะข้ามไปเตะบ้านจ้ะ
อืม อ้าว ช่วยเก็บบ้านเด้อ เอาย่างออกลัดได้ปะ
ได้
เออเมื่อห้องไม่ข้ามเอามื้ออื่นจะมาเตะจะไว้เดี๋ยวแม่สิของ
มาฟ้อง
เออเออเออ
เล็กน้อยแม่ดีคือ แม่อายกับหูอยู่ละ
ไปข้ามทางนี้เอาเดี๋ยวแม่สิของมาในไอ้คำเลยมาห้องไอ้คำเอามื้อหน้าจะไปเตะ
เมื่อเฮียมันก็จะคิดไปเลย
อืมเมื่อเฮือนแล้วก็ไป เดี๋ยวต้องเมื่อเฮือนก่อน
รู้อะไรเก้
อู้อันอายพักนอกนี่ก็มี
เป็นกระป๋าแล้ว
โอ้คุณไทเกอร์นี่ปึ๊บ เอาคือได้พี่ไหม อันนี้ก็ตั้งน้ำมองเดี๋ยวก็ตั้งไปซุปใส่ อืม ไปรอดขึ้นนั้น รอดได้ปะ
ออกไอซิใช้วิธี
โดดบุพ้นตี้ไทเกอร์นี่
ดูบุพ้นละอันเดียว
อ่า ไปขึ้นนี่
นี่ไม่ทางก็ไป
เออ ขึ้นนี่แหละไป
ได้สมอง
ได้ ไป เมื่อวันนี้
เร็วเร็วเร็ว
นี่ทุกคนเก็บผักมา ได้ประมาณนี้ จะเป็นผักอันนี้ ส่วนอันนี้จะมาเอามา เอามาแซ่ตัวนี้นะ <laughs> นี่ ได้ผักกุ้มหน่อยนึงอ้อแล้วก็ผักกุ้ม แล้วก็ได้ผักบอนน้ำได้อัน ได้ผักนอก ได้ผักกูดแดง เก็บผักส่วนใส่ก่อนทุกคนนี่ เอาละทุกคนเด้อสำหรับวิดีโอนี้ลาทุกคนไปก่อนถ้าเพจมาคิดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เด้อนี่มันอูเก็บผัก <laughs>